บนจะมาเปล่าไม่มานะ เห็นใน ยู เอ วี นะ โอ้โหเยอะ ตาย ไม่ไหมไม่ไหมตายอ้าว assist ไปหนึ่งไม่เป็นไร มาดิ อยู่ในอ่าโหมด god เฉย มาดิ อยู่ดีๆก็โหดโหดแล้วก็ ก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เหลือช่องตุซ่าเหมือนเดิมเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูความไวและการตั้งค่าของผมนะครับผมมามาดูกันเลย พื้นฐาน ตัวสไลด์ขนาดวิ่งผมก็ใช้เป็นตัว กดนั่งเพื่อในขนาดวิ่งนะครับผมเพื่อในการสไลด์นั่นเองแล้วก็ตัววิ่งตลอดผมก็จะติ๊กไว้แล้วก็ปรับไปที่หนึ่งร้อยนะครับผมส่วน gyro ก็รู้กันอยู่เปิดอยู่แล้วเออ มาไปที่กราฟิก กราฟิกผมก็จะปรับ very high ส่วน frame rate ผมก็จะปรับ very high นะครับผม ก็ตามนี้เลย ส่วน บี อาร์ ผมก็จะปรับภาพสมจริงนะครับ ความไวนี่ไฮไลท์เด็ด ตัวเร่งความเร็วผมก็จะปรับที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม ผมก็ใช้เป็นตัวเร่งความเร็วเดี๋ยวนี้ผมบอกเมื่อกี้เลย ส่วนการสลับ ความไวผมก็ใช้เป็นตัวอันแรกนะครับผม สลับระหว่างเปิด scope เล็ง ส่วนตั้งค่าความไวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวกำหนดเองนะครับผม นี่ไฮไลท์ของเรา ความไวกล้องมาแรกเลย ความไวมาตรฐานผมก็ใช้เป็นตัว สองร้อยสามสิบ นะครับผม แล้วก็ความไวตอนเล็งผมก็ใช้เป็นตัว สองร้อยสามสิบ นะครับผม แล้วก็ความไว tactical scope ผมก็ใช้เป็นทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด นะทุกคน ส่วนไฮไลท์นี่ความไว scope sniper ผมก็ใช้ทั้งหมด สามร้อยแล้วทุกคน ก็ผมชอบแบบปัดหน้าจอไวทุกคนก็ตามนั้นอะถึงผม ไม่ได้ quick zoom ก็แต่ผมก็ เวลาเราเล็งอะทุกคนเราชอบแบบปัดหน้าจอแล้วไปดูแล้วก็ลากกลับอะ ผมก็จะเป็นคนประมาณนั้นอะเออ แล้วก็ไอ้พวกนี้อ่ะดูเลยทุกคน ผมไม่อยากพูดละเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้นะพวกนี้ แล้วก็ความไวตอนยิง ความไวมาตรฐานผมก็จะปรับสองร้อยสามสิบ ความไวตอนเล็งสองร้อยสามสิบ ความไว tactical scope สองร้อยยี่สิบหกนะทุกคน แล้วก็ความไว sniper ก็สามร้อยอีกแล้วอือแล้วก็ ความไว tactical คูณสามก็สองร้อยยี่สิบห้าก็ที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับผมก็ดูตามนี้เลย มาความไว gyro ของเราต่อดีกว่า นี่ เปิดโคตรเยอะ ความไวมาตรฐานผมก็ปรับไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบ นะครับผม แล้วก็ความไวตอนเล็งก็ สองร้อยสามสิบ เหมือนกันนะครับผม ส่วนความไว tactical scope ผมก็ปรับที่ ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็ความไว sniper ผมก็ปรับ ห้าสิบ ก็ที่เหลือก็ไม่เปิดแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยของผม ส่วนใครที่ดูไม่ทันก็แคปไว้ก่อนนะครับผม นี่ เอาไปปรับเปลี่ยนกันใช้ได้ ไป วันนี้ผมก็จะเอา Chopper ไปดัน rank นะทุกคน มาให้ดูของแต่ง Chopper ด้วยดีกว่า เผื่อใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมเคยสอนแต่ง Chopper นะครับผม ก็ตามนี้เลย ปากกระบอกปืนผมก็ใช้เป็นตัว Mono Suppressor นะครับผม แล้วก็ perk ผมก็ใช้เป็นตัว เอฟ เอ็ม เจ นะครับผม แล้วก็เลเซอร์ผมก็ใช้เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับผม แล้วก็ใต้ลำกล้องผมก็ใช้เป็นตัวอ่าที่จะยิงแบบเล็งไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็นตัวตัวนี้เลย อ่านไม่ออก ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผม นี่ตัวนี้เลย แล้วก็แม็กผมก็ใช้เป็นตัวแม็กร้อยยี่สิบนัดนะครับผม นี่ก็ stat ผมอยู่ที่ damage สี่สิบ นะครับผม ความแม่นยำ สี่สิบหก ระยะยิง ห้าสิบสี่ อัตราลั่นกระสุน เจ็ดสิบห้า เป็นแบบปืนนี่ลั่นโคตรไวทุกคน แล้วก็ความคล่องตัว สี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ควบคุม ห้าสิบเจ็ด ก็ของแต่งผมตามนี้เลยนะทุกคน ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่านเฮงนี่ยานะครับผม มาแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมไปไปไปเฮ้ย ไม่ตึงออกมั่ง น่าจะโซโล่ นั่นไงโซโล่หมดจริงด้วย ไม่ตึงล็อก มั้ง ไปผมก็จะลงล่างก่อนเลยนะทุกคน เอาเดินติดทาง โอ้โห เกิน เอออย่างชอบเลย รอ รอ รอข้างล่างก่อน มาดิ เอาเดินติดอีกแล้ว เป็นไรกันเนี้ย มาไหม ยิงดักนะ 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 มาแล้วเปล่า มาไหมเอ้ยสองบน เอ้ยโอ้โห เกือบแตก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันจะมาทางไหนวะ ยิงทะลุก่อน มาไหม มาไหม หาเปล่า มาเปล่า น่าจะไม่มี เอ้ย ตกใจหมดเลย ตายเลย โอ้โห อย่างชอบ เออเฟนเนตลู่จากข้างล่างอีกทีนึงโอ้ยอย่างชอบเลย มาดิ ก็มาดิครับ เฮ้ยเพื่อนบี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 เสีย ควัก Molotov ออกมาแล้วก็เอ้ย ใครวิ่งตัววะ โอ้โห มาดิ ยิง no scope รอเลย ตาย โอ้โห headshot ด้วย โอ้หลอดเท่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปขึ้นอีกทางดีกว่า ไปดักอีกทางนึง มาเลยครับ ดักตรงคอนเทนเนอร์เนี่ย ข้างบนน่าจะมี มีไหม ไม่มีเลย เฮ้ยทำไมเพื่อนตายหลังวะระแวงทุกทางแล้วเนี่ย จะตามช็อกอาซีดีไหม มาดิ โอ้โห เพื่อนยิงก่อน มา ตายโอ้เพื่อนยิงก่อนอีกแล้ว มาดิครับ ตายนะ ตายนะ ลดช่องนะ ลดช่องนะ ตาย โอ้โห ตายด้วยเลย โอ้ย ก็ยิงลอดรั้วเมื่อกี้ เออ ลอดช่อง อร่อยเลย อ้าว งง งง อะไรอร่อย ลอดช่องไงทุกคน โอ้เครียดกับมุกตัวเองว่ะ ไปยิงต่อดีกว่ามาตายโอ้โห ขนาดมีอารมณ์ขันนะโอ้ยเดิน
โอ้โห ตัวปืนฟาดหน้าแฮ่
ไม่กี้แบบปืนฟาดหน้าเลยไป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 กันต่อ ไปเพื่อไปยึดบีกันสเตอร์เดี๋ยวผมก็จะเน้นระยะไว้ก่อนนะทุกคนเพราะปืนผมไม่ใช่ปืน เอส เอ็ม จี นะ เนี่ยทุกคนก็ดูเอาอ่ะเนี่ยคือเน้นระยะของผมเนี่ยระยะใกล้ไงไม่ใช่ระยะไกลแฮ่ ตายโอ้โหเมื่อกี้มาสู่วิสัยจริงๆเลยต้องยิงระยะใกล้ ตายโอ้โหแต่แต่ถ้าดูมานี่ใกล้ทุกนัดเลยนะใกล้ทุกตัวเลย มาดิมาดิตายนะตายนะกระโดดจริงด้วย มาดิ มาดิเฮ้ยมันตกใจหมดเลยมาทำไมวะมาตอนไหนก็ตกใจเว้ยโอ้โหอย่างชอบเลย โอ้ที่สามอ่ะที่สามไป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  ไปกันเถอะไปกันเถอะเนี่ยผมก็จะยิงเน้นระยะนะทุกคน ระยะใกล้ไงไม่ใช่ระยะไกลเฮ้เล่นไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้อ๋อจบเลยอ่ะ เฮ้ยบีบีบี โอ้ยโดนยังไง ตายโอ้โหต่อให้อีกก่อนแล้วเนี่ย บีตายอยู่แล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นถังก่อนตรงนี้น่าจะไม่ไม่มีเจ้าถิ่นแล้ว ตายนะตายนะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเราเนียนใน smoke ก่อน เนียนใน smoke ตายตายเอ้ยโอ้โหโคตรเนียนเลย <laughs> เนียนอยู่ใน smoke โอ้อย่างหล่อเท่มาไหม ตายโอ้โหมาดิสองตัวตัวที่สามมาไหมตัวที่สามมาไหม ตัวที่สาม มาไหมสามตัวตัวที่สี่ สี่ตัวโอ้โหเราช่องด้วยตัวนี้ โอ้โหเกิน มาตัวที่ห้า ตัวอ่ะตัวที่ห้าโดนจริง โดนจริงเออห้องจริงว่ะ ไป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 กันต่อเฮ้ยตีมาเพิ่งเห็น เกือบแล้ว เกือบซีเกือบโดนยึดแล้วเมื่อกี้โอ้โหดีนะเพื่ออัด war machine ใส่ก่อน ก็มาดิครับ มาดิ ขึ้นข้างบนเหรอไม่กล้าไปเสี่ยงว่ะ มาเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้ว มาดิ มาดิตามช็อกอาซีแป๊บช็อกอาซีจะพาไปไหนวะ กลัวๆแล้วนะไปเลยไหมนะ ไปดีไหมแต่ตาเออแต่นำรถแล้วเมื่อกี้ ตายเฮ้ยตกใจเพื่อนโอ้โหเพื่อนโดนยิงต่อหน้าเลยตายนะตายนะตายสองนะ เกิน โหดจังวะตายสามไหมเกือบตายสามโอ้โห ถ้าไม่ไม่กี้ไม่น่าเล่นพิทเลนเอาปืนพกออกมาเลยก็เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบเอ็ดนั่นทุกคน อือเอ้าแบกเฉย แบกเฉยนะ แบกเฉยเลยโอ้โหไปไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า ไปถือโทฟี่วิ่งแล้วนะ ตรงบันไดนี่จะมีใคร มาแคมป์รอไหมนะน่าจะไม่มีอ่ะโอเค เอ้ยยิงดัก ไม่มานะไม่มาอย่ามายิงหลังนะไม่เอานะนั่นไง ยู เอ วี โอ้โหเพิ่งเห็นใน ยู เอ วี ว่ามันมา อย่างชอบ นี่ไม่รู้มันสูตรหรือเปล่าแต่ว่าปาปาไปก่อนเผื่อมันโดนบีอ่าข้างจริงมีแน่ตรงนี้ ตายเอ้าเอาไม่ตายมาดิโอ้โหพลาละ อุตส่าห์กดรอ มาดิครับ เฮ้ยเอว่ะเฮ้ยโอ้แวบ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 เอ้ามายังไงวะ มายังไงวะอ้าวเฟนเน็ตด้วย แปลว่าโอเคมันไปเกิด A ละเปิด ยู เอ วี ก่อนกันละกัน มาไหมมาเปล่ามาเปล่า มาเปล่าตายนะลอช่องโอ้โหจ่าพนมอีกแล้ว จ่าพนมนะเยอะแยะจังวะ ตามช็อกอาร์ซีดิรออะไรล่ะจังหวะเนี้ยตามช็อกอาร์ซีอย่างเดียวอะ มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเมื่อกี้อะไรขาวๆ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
บังวะเอาวอลไปเชนเอ้ยยังชอบเลย เพื่อนจะเออจัดมันดี มามามาโอ้บีมันจะเสียแล้วอ่ะเพื่อนไปจัดมันหน่อย ทุกคนก็ดูเอาอ่ะครับ Copper ก็ เป็นปืนที่ดีอ่ะ Copper เนี่ย ผมว่าน่าจะดีกว่าอาซิมอฟมั้ง ผมไม่แน่ใจนะว่า Copper โดน nerf อะไรแต่รู้สึกว่าอาซิมอฟน่าจะโดนเอ่อ nerf magazine นะ แต่หรือว่า Copper ยังไม่โดนวะทำแม่งทำแม่งนะเนี่ยไอ้แต่ผมก็ยังเล่นอ่ะเอ้าเดินติดอีกโอ้ยอย่างชอบเลย มาเปล่ามาเปล่า มาเปล่าเงียบกิ๊บเลยมีแต่เพื่อนโอ้โหอย่างหล่อวะ ตานะเอ้ย ปืนเขาแรงจริงๆมาดิเอามาเล่นในแรงติวชิวเลย โอ้โหอย่างชอบเลยโดวอลแมชชีนอ๋อไม่ไหวเลย โหตายหมดเลยสามคนเมื่อกี้เอ้ยไปไปไปโอ้บีมันเอากลับแล้วอ่ะไม่เอาอะไรนำมันเยอะอยู่น่าจะยึดกลับได้ไปกันเถอะไปกันเถอะ มีไหมมีไหมมีไหมเงียบกิ๊บเลย โอ้ทุกคนก็ดูเอาอ่ะมันเงียบขนาดไหนอ่ะโอ้โหป่าช้าหรือเปล่าทุกคนก็ดูเอาอ่ะมันโคตรเงียบเลยอ่ะทุกคนโอ้โหโอ้นั่นไงไม่เงียบแล้วคือไม้อัดหน้าแล้วโอ้ยังชอบเลย เฮ้ยแต่ยังไงเราก็ยึดกลับได้แต่ทำไมใน ยู เอ วี มันเยอะจังวะ เฮ้ยมันจะมาทางไหนเนี่ยตายเหมือนหลังจะมาอีกตัวมาเปล่า บนล่างวะบนล่างวะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว reload แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บช็อกอาซีจะพาไปไหนเนี่ย โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย มาดิ เจอลูกโม่งมาหน่อยไหม บนล่างไปซีอย่างเดียวเลยไม่เอาบนล่างแล้วมาดิ ตายอยู่แล้วตายอยู่แล้วเอ้าวืดโอ้โหอย่างชอบเลยมันยืนนิ่งอย่างนั้นยังยิงวืดโอ้โหเกินอย่างชอบความแม่นของตัวเองเลย เออมาดิครับ ตายโอ้โหเพื่อนรักไปไป ปืนพกมาหมดเลยตอนนี้ มาหมดเลยตอนนี้ไม่เข้าใจเลยปืนพกมาหมดเลยตอนนี้ ฮะมาหมดเลยตอนนี้ อย่างชอบเลยปืนพกหมกเมื่อกี้อ๋อ มาไหมมาอีกแล้วใน ยู เอ วี อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน ก็ฮอนคูไปเต็มเต็มโหหลังหักหลังหัก ก็มาดิครับก็มาดิครับบียังไม่เสียนะบียังไม่เสียนะยิงกดนะ บนจะมาเปล่าไม่มานะเห็นใน ยู เอ วี นะ โอ้เยอะ ตายไม่ไหมไม่ไหมตายอ้าว assist ไปหนึ่งไม่เป็นไรมาดิ อยู่ในอ่าโหมดก็เฉย มาดิอยู่ดีๆก็ฮอต ไปทุกคนไปกันต่อเลย มาดิ อยากยึดเองนะทุกคนแต่ว่าเออมันยังไงวะ กลัวจะตาย <laughs> กลัวชะตาจะขาด มาดิ เอาบีให้รอดก่อนตอนเนี้ย ตายอ๋อทุกคนก็ดูเอา Chopper ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีเอาเรื่องเลยอะทุกคน แบบ อย่ามาเนียนผมมีช็อคอาร์ซีนะ เออเอาก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะคน ก็ร้อยห้าสิบต่อร้อยสิบสามอ่ะทุกคนอือ ไปไปดูสกอร์ผมกันเลยดีกว่าไอ้ดู kill cam กัน ใครเก็บ อืมก็ดูเอาอะครับ ใครเก็บ ผัดเกิน ตายเอาอย่างชอบเลย โกดโดนยิง ไปไปดูสกอร์ผมกันเลยดีกว่าทุกคน ว่าสกอร์ผมจะโหดขนาดไหน ผมก็ได้ไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับผมก็เอาเรื่องหนาใช้ปืน Chopper ลง rank เนี่ย ผมก็บวกไปทั้งหมด เจ็ดสิบ นะทุกคน โอ้โหโคตรเยอะ ไปไปดูสกอร์ของผมกันเลยดีกว่าทุกคน เอาว่ะพาไม่ up อีกแล้วว่ะ ผมก็ได้ไปทั้งหมด สามสิบ kill นะครับผมเออปืนโหดอะครับอืม ก็เป็นยังไงบ้างผมกับการลง rank ของผมภายในวันนี้นะครับผม แล้วก็ความไวของผมนะ ก็ถ้าใครยังไม่มีความไวอ่าพวกนี้แบบแน่นอนก็เอาของผมไปปรับเปลี่ยนใช้งานดูได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย